สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญรุ่นแรกสมเด็จพระวรรณรัตน์เผื่อนนะครับ วัดพระเชตุพนปี 2497 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญสหกรณ์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่บล็อก3ขีดปี 2530 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองปี 2529 เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งกังวานรุ่นแรกหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันปี 2531 เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามปี 2526 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเข็มกัดรูปหยดน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี 2511 มีการเช่าหาเปลี่ยนอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญสตางค์10หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปี 2513 เนื้อทองแดงกระไหลทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพชรวัดนนทรีปี 2489 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมปี 2517 เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญรุ่นพิเศษหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลปี 2521 เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ